สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้มา ในวันพ่อค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะมาอวยพรวันพ่อค่ะ วันนี้คลิปสั้นๆเบาๆค่ะ ชมผักกวางตุ้งกำลัง จะออกดอกค่ะกำลังเป็นสาวกำลังจะออกดอกกำลังชูช่อค่ะ ชูช่อกำลังจะออกดอก วันที่ 5 ธันวาค่ะ 2567 ค่ะป้าบัวก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะเป็นความทรงจำดีๆ ในวันพ่อแห่งชาติก็ขอให้พ่อ คุณพ่อทุกท่านค่ะ ที่ทำเพื่อครอบครัวและลูกๆ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และก็ มีความสุขมากๆ ขอให้คุณพ่อทุกท่าน มีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรง ทำงานสิ่งใดก็ ผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ วันนี้ก็มาคลิปสั้นๆค่ะ เบาๆค่ะ คลิปสั้นๆเบาๆ ชมผักกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งสวยๆค่ะ กวางตุ้งสวยๆกำลังจะออกดอกค่ะ เช้านี้ก็อากาศเย็นนิดหน่อยค่ะ เย็นนิดหน่อย สายๆมาก็อากาศร้อนมากๆค่ะ จ้าป้าบัวก็ขออวยพรให้คุณพ่อทุกๆท่าน มีแต่ความสุขค่ะ ความสุข ไม่เจ็บไม่จนค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เอาภาพ ผักกวางตุ้งกำลังสวยๆมาฝากค่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆค่ะ นี่